จ้าพี่น้องดอกฝ้าย ดอกฝ้ายสิมีสองสีเนาะจ้า ปลูกฝ้ายไว้ จะมีสองสี สีหนึ่งก็เป็นสีหยังจ้านี่สีชมพูเนาะ สีแดงสีชมพูเนาะ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีนี่จ้า สีสวยงามเช่นกัน เบิ่งได้อจ้า ซูมเบิ่งไกลๆโอ้ยงามจ้าดอกเพิ่น กำลังตูม จ้า งาม งามงามจ้า ดอกฝ้าย ปลูกไว้ถ้าเบิ่งเนาะจ้า เดี๋ยวเพิ่นจะสูญพันธุ์แล้ว ก็เลยปลูกไว้ อยู่หน้าบ้านจ้า ต้นเพิ่นจะใหญ่เป็นฮ่มเด้ เป็นฮ่ม ถ้าเราแต่งดีเพิ่นจะเป็นฮ่มเย็น งามเนาะจ้า ดอกเพิ่น ยอดเพิ่น ยอดสวยจ้า จ้า ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่